เฮ้
ยังไง
สูบพาไปหาสมัครงานน่ะ
สมัครงานบ่
เออ
เดี๋ยวแป๊บนึงกูเบอร์แกนก่อน
ไปไปไปหาแต่งตัวใส่สูทอิหยังมาเรียบร้อย
เอาบักแกนลุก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 ไปหาสมัครงานเฮ็ดหยังบักนี่เออนอนเฮ็ดหยังโอ้ยเฮ็ดหยัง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 โอ้ยบักนี่
โอ้
ไปหาสมัครงอกสมัครงานไปหยังเป็นบ้าบ่
รับบ่ฮู้เรื่อง
มากอดอีหยังอยู่นี่ เออ
สมัครงานบ่
เออไอ้มันมาเคาะเออเหรอแมวหัน เอาไปหาแกไปเป็นหยังมันซื้ออะไรหยังอยู่นี่
เฮ้ย แกน
ยังไง
เอา แต่งตัวแบบที่ผู้ใดสิรับสู
เขาบ่รับบ่พี่แบบนี้
กูว่าอยู่ กูหาหุ่นกูอยู่นี่
โอ้ย
มาเล่นที่หยัง
ในกระบอกหูแล้วก็พ่อเขาก็หยิบมาเลย
โอ้ยเบิ่งสูแต่งตัวด้วยนี่ ไปใส่สูทให้มันดี
เนี่ยเขา
เดี๋ยวไปได้ไปสมัครงาน
แบบนี้บ่ได้ซั่นบ่
บ่ได้บ่ได้เอา สูเฮ็ดหยังกันเมื่อคืนนี่
แกงเงียบปาก
สะโพ
ไอ้ไปพูถ้าผมเห็ด
เสียงจ้ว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 อยู่
เย็บผ้าเย็บผ้าให้
เงียบผ่าบ่มีหยังดอกไอ้
ไปไปหาแต่งตัวใส่สูทให้เรียบร้อย
กาจะเข้าได้
ไป
เออดีละมากนักธุรกิจ ไอ้ พี่
เออเออเออ สูแต่งตัวเรียบร้อยแล้วใส่สูทเรียบร้อยแล้วไปหาสมัครงานเลยเด้อไอ้ขี้อยู่
เดี๋ยวไป
ลอตเตอรี่บ่จ้า ลอตเตอรี่ ไอ้ลอตเตอรี่บ่จ้า ไอ้ซื้อซอยแหน่
เขามาก่อนนี่ล่ะ
มันเหลือใบสุดท้ายแล้วไอ้
เดือนสุดท้ายแล้วบ่
แม่จ้า
โอ้ยไอเอาอยู่บ่ จังว่าอยากได้หาหาได้เนาะโอ้ยมันมีหาหานี่ไอเอาสิไปได้ได้อีหล่าแต่ว่าโอ้ยมีมันบ่แม่นหาหาซะที่หลังมันบ่ได้ดอกเนาะแนวนี้เนาะ
ไอ้เอาแท้บ่
โอ้ยเอาแท้แล้วเนาะคันมีสิบใบเก้ารถแล้วคันหาหานี่ไอ้มากอยู่
พอดีเลยไอ้ มีอยู่
เนี่ย คือจังว่าเหลือใบเดียวว่าหั่นน่ะ
เหลือใบเดียวนะเถอะ
โอ้ยคือจังว่าจังซั่นเนาะบัดนี้ โอ้ยเนาะ
สิบใบพอดีเป๊ะ
สแกนได้อยู่บ่
ได้จ้า
บ่ต้องย้าน คันไอ้ฝันบ่เคยพลาด ว้าว โอเค
ขอบคุณจ้า
โอ้ยเนาะหาหา อย่างน้อยๆเฮาก็มีหวังละอ้าย มีอยู่สองทางเลือก บ่รวย ก็เฮ็ดงานต่อ ไป
ฝันแม่นที่กับคืนแก
มือใหม่อ้ายมือใหม่จักไปสมัครก็ได้ดอกมื้อนี้รวยรวยเอา
คันไอ้ฝันบ่เคยพลาดดอก
เออ อืม
เฮ็ดหยังแล้วนี่กัน
เอา
โอ้
คันคันข่อยถือกันเนี่ยข่อยสิดีใจท่าใดข่อยก็ต้องซ่อมให้ตัวพี่ไอ้สิดีใจท่าใดกันถือเอา ลองเบิ่งเอาท่าใดไอ้ลองลองเบิ่งไอ้ลอง
ไอ้นี่เรา
เอา
ตามยังไงสี
เอาอีกท่านึงไอ้สี่ก็ดีเด้ลองเฮ็ดเบิ่งลองเฮ็ดเบิ่งล่ะ เออนี่ละท่านี่เด้อปกติเต้นท่านี่ท่าถือรุ่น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 มานี่พี่ เออมึงเอ้ยมาแล้ว มันบ่ลุ่งก็ล่วง
ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ
พร้อมสิเป็นคนรวยแล้วบ่ว้าย
รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
มาคนตาสว่างมาเด้อ
เลขที่ออก
อืม อืมบ่ลุ่งก็ล่วงล่ะมึงหมุนดีๆเด้อ
เก้าสี่เก้าสองสี่หก เก้าสี่เก้าสองสี่หก ฟังอีกครั้งนะคะ
เอาไปยังละแกนบางนี่เอา เอาเป็นล่มบาหมูเลยบอกโอ้ แกนแกน
เก้า
โอ้
สองสี่หก
โอ
โดย้ที่รางวัลที่หนึ่ง